สวัสดีครับวันนี้ พาเพื่อนๆมาทำบุญที่วัดบ้านแคนเหนือ ตำบลหนองน้ำใสอำเภอไผ่จังหวัดขอนแก่นนะครับเริ่มวันที่สิบเอ็ดนะครับ ทำบุญครับพากันมาสอยดาวกันครับ สอยดาวนะครับ นี่คือจุดสอยดาวนะครับบัตรละสิบบาทนะครับสอยดาว เดี๋ยวจะพากันมาสอยดาวแต่ไม่ได้สอยดาวนะครับ
ไปเด้ออยู่บ้านเด้อ
อ่าจะเป็นการตัก
เอา
เดี๋ยวเอาออก
เอาหาแล้ว
เบอร์ละสิบบาทนะครับ
เขาแก่เลยเพิ่นแก่
เอาไว้พูดเอาไว้พูด
เดี๋ยวเราจะไปซื้อเดี๋ยวไปซื้อ
โอ้คนหลายอยู่ด้วยครับคนหลายอยู่ครับคนหลาย
หนูถือเอาแล้ว แม่ถือได้ไหม
มาลุ้นกันนะครับว่าจะได้อะไรนะครับ คนหลายอยู่ด้วยครับหลายหลายรางวัลก็หลายเหลือหลายอยู่ด้วยครับรางวัลครับ มาเด้อผู้ใดเยอะไก่กับมา ร่วมสอยดาวกันหน่อยนะครับ มาดูกันนะครับว่าเราจะได้อะไรมั่งนะครับโอ้รางวัล รางวัลไม่หอดจักรยานด้วยครับ จักรยานก็มี ทั้งของเด็กหน่อยทั้งของคุณยายนะครับจักรยานนี่คือรางวัลนะครับ นี่คือรางวัลนะครับ ตู้เย็นก็มีฮะ
เบอร์หาไหม
อ้าวเรามาดูกันนะครับว่า เราสอยดาวห้าเบอร์จะได้นะครับมีเสื้อนะครับ
หนึ่งสอง
มีเงินก็มีนะครับ
แต่ว่าไม่มีขาย
คุณนะครับเรื่องของที่ฟังทั้งคุณกระหลายด้วยครับ ของทั้งคุณหลายนะครับของ มาลุ้นกันนะครับ
เมื่อกี้เห็นเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามแล้วก็เบอร์ห้า
เออเดี๋ยวคนจัดมา
แล้วเบอร์ห้ามีอย่างแน่เลย ก็จะมาหมอน
ของน้องเขา ของน้อง
ของฉัน
ก็เดี๋ยวหมอนสองด้วยว่ะ
แม่นเบอร์ไหนเนี่ย เห็นเป็นเบอร์ห้า
บ่มีถุงใส่ให้สิครับ
ใบนี้ขอเปลี่ยนได้บ่
อ๋อได้หมอนไปหมุนครับผม
มองเห็นเป็นเบอร์
โอ้ยน่าจะมีถุงใหญ่เนาะ
ที่อยู่บ้านมันเบิด
<laughs> ขอบคุณครับ โอ้ยได้หมอนไปหมุนครับพี่น้อง ได้หมอนครับ เดี๋ยวจะพาไปยางเลาะกินลงทานนะครับ เอาไปรถก่อนปะ
ฮะ
ไปรถก่อนปะ ค่อยบ้องถือไหมครับไปรถก่อนปะ
ค่ะ
เดี๋ยวพาเดินไปลงทานครับ เลาะเลาะเลาะลงทาน เดี๋ยวมันจะสงสัยจะมาล้ำหน่อยเด้อครับ โอ้มาเรียกตัวเด็กหน่อยขอแถวถ่ายไอติมเถอะเนาะเนาะ
จะเอาใส่กระเป๋าทำไมเหรอ
อันนี้ลงท่านเฮ็ดอีหยังครับ ฮะ ไข่เจียว มีแต่ไข่บ่มีข้าวติครับ ฮะ โอ้ยเสียกินอะไรมีแต่ไข่
กินกินแต่ไข่เอาไปกินบ้าน
<laughs> เพื่อเกิดหิวตอนนี้ก็ไม่ได้กินแล้วเนี่ยต้องกินไข่เหรียญนั่นเนี่ย
วุ่นเขาหอมบ้าง
ไปกันต่อครับไปกันต่อครับ
หยิบเลยนะจ้าก๋วยจั๊บหยิบเลยจ้า หยิบเลยค่ะก๋วยจั๊บหยิบเลยนะคะ หยิบเลยนะคะ
ไปจับมาแล้วใส่ครับ
ก๋วยจั๊บมันจะใส่ปลาลาดของเนาะ โจ๊กแต้จิ๋วอยู่หน้าเซเว่นค่ะ
อ๋อ
จ้า ก๋วยจั๊บแต้จิ๋วในตำนานจ้า นี่ค่ะใส่ละ
มีลูกชิ้นทอดใหม่ๆเลยนะครับ ลูกชิ้นทอดใหม่ๆครับดูนะครับ อ๋อเข้าแถวกัน รอแบบเยอะนะครับมีเด็กๆเยอะนะครับ คนเยอะครับคนเยอะครับ เรามาเข้าคิวรอลูกชิ้นนะครับ คนเยอะนะครับวันนี้คนเยอะ สิบสิบเอ็ดสิบสองนะครับงานครับ วันนี้วันที่สองวันที่สิบเอ็ดแล้วนะครับพรุ่งนี้มีอีกหนึ่งวันนะครับ พรุ่งนี้ก็จะมีมหรสพด้วยนะครับ วีรพงษ์มั้ง น่าจะเป็นวีรพงษ์นะครับ เพื่อนๆที่อยู่ในละแวกนี้ก็มาได้นะครับ ลงทานครับลงทานหลายอยู่นะครับ คนเยอะนะครับคนหลายหลาย มาเด้อผู้ใดอยู่ใกล้ก็มาเด้อครับ อ่าใกล้ถึงเชียวแล้วครับ ลูกชิ้นทอดใหม่ๆนะครับ
ที่เราได้การ ขึ้นอยู่ นะครับแล้วก็ นะครับเป็น จำนวนบุญ นะครับ กุศลบ่อดบ่อยากนะครับ บ่อดบ่อยากที่การให้การท่าน นะครับ
เพราะมันแก๊สดับดิครับ คือผมมีไฟมันมันดับดิไม่ติดอยู่
ไฟ
มันไฟไอ้
ติ
เอาไปทอดในครัว แก๊สมันไฟ
ทอดใหม่ๆนะครับ
ลาดบ่ ลาลาดบ่ ลาดเอาหยิบ
อันนี้ลาด
ขอบคุณครับ
อ่ะเดี๋ยว
ไปแล้วนะครับ ได้แล้วครับเราได้ลูกชิ้นแล้วครับต่อไปเราจะไปนั่งกินกันนะครับ